ตำรวจกาฬสินธุ์สถานีตำรวจภูธรสหัสขันธ์จับผู้ต้องหา3รายแก๊งอุ้มรีด10 ล้านทำร้ายเสี่ยเต็นท์มือสองปางตายเร่งติดตามหัวหน้าแก๊ง คนขับที่ยังหลบหนี จากกรณีที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสหัสขันธ์ได้ขอหมายจับศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อจับกุม3ผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุอุ้มรีดเงินเสี่ยเต็นท์รถมือสองไปรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และมีการเรียกค่าไถ่จำนวนเงิน10 ล้านบาทแลกกับชีวิต กระทั่งมีการต่อรองขอให้ปล่อยตัวแลกกับจะไม่แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหา แต่เมื่อปล่อยตัวผู้บาดเจ็บออกมาในสภาพปางตายพ่อ แม่ผู้บาดเจ็บรับสภาพไม่ได้ จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแก๊งอุ้มรีดเงินดังกล่าว ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 67 หลังจากอาการบาดเจ็บของนายธีรวุฒิ ผารุธรรมผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นสามารถให้การกับพนักงานสอบสวนได้จึงนำไปสู่ การออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติมอีก 2 รายคือนายขจรศักดิ์ชัยสุนทร หรือนายจุ้ยอายุ 39 ปีมีศักดิ์เป็นพี่ชายของนายพงษ์พิสิทธิ์หรือจอร์จโดยนายจุ้ยเป็นคนทำหน้าที่ขับรถพาผู้บาดเจ็บไปทิ้งในป่า และนายสุรชัยกันทโสม หรือนายเพียวอายุ 28 ปี เพื่อนร่วมแก๊งรวมผู้ต้องหาในคดีอุ้มรีดเงิน 10 ล้านบาทตำรวจขอหมายจับจำนวน 5 คน หลังออกหมายจับตำรวจชุดสืบสวนพจว.กาฬสินธุ์สามารถจับกุมตัวนายขจรศักดิ์หรือนายจุ้ยและนายสุรชัย หรือนายเพียวได้ในพื้นที่ ส่วนนายนฤพลอุเทศหรือเปอร์อายุ 28 ปี หมายจับจังหวัด 781 2567 ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษภาค 4 ออกไล่ล่า จนสามารถติดตามไปจับกุมตัวได้ขณะหลบหนีไปหลบซ่อนตัวในพื้นที่สภ.วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ด้านนายพงษ์พิสิทธิ์ชัยสุนทร หรือจอดหัวหน้าแก๊ง และนายศิรวุฒิเขตจรศาสตร์ยังคงหลบหนีการจับกุมตัวอยู่เช่นเดิม โดยทางชุดจับกุมก็จะได้วางแผนช่วยกันติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วต่อไป